เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story
สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์
สวัสดีครับพบกับ
สวัสดีครับ
Big Talk Big Story วันนี้ผมอยู่กับคุณชัยฤทธิ์ยนต์เปี่ยมสวัสดีครับคุณชัยฤทธิ์
ครับ ครับร้อนแรงระอุสุดๆเลยตอนนี้
ครับ
นะครับ
คือตอนนี้นะครับก็ อยู่ในระหว่างของการที่จะสรุปว่า ตกลงในการอภิปราย ญัตติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญหกฉบับนั้นจะโหวตกันหรือไม่โหวตกันยังไง คือพวกเราเนี่ยก็พยายามจะรอนะ จริงๆนะตามกำหนดการเนี่ยคือ
ครับ
สิบแปดนาฬิกาจะเริ่มโหวตกัน
ฮะ
แต่ปรากฏว่า ทางสว
ครับ
นะครับ และก็รัฐบาลนะก็มีการเสนอให้มีการตั้งกรรมาธิการขึ้นมาศึกษาก่อนรับหลักการ
ครับ
แต่ก็ฝ่ายค้านนะครับในขณะนี้ก็ได้ใช้ใช้เหตุผลว่า ไม่ควรจะดำเนินการเช่นนั้น เพราะว่าการที่จะมาอ้างว่าการตั้งกรรมาธิการขึ้นมารับหลักการเนื่องมาจากว่าสว ยังไม่ได้ศึกษา และก็บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจร่างรัฐธรรมนูญที่ดีพอควรจะใช้เวลาอีกสักหนึ่งเดือนนะนี่เป็นข้อเสนอของฝ่ายรัฐบาล
ครับ อืม
แต่ว่าฝ่ายค้านก็ไม่เห็นด้วยอยู่ระหว่างการ
ต่อรองกันอยู่
ต่อรองกันอยู่
อ่า
ซึ่งก็ ดูแล้วก็มีความเข้มข้นมากในการแก้ไขรัฐธรรมนูญในวันนี้เนื่องจากว่าวันนี้ม็อบปลดแอกประชาชนเพื่อประชาธิปไตย
ครับ ครับ อืม ครับเรียกว่าล้อมาหมด
นะ เรียก มากันเต็มเหมือนกัน
ข้างหน้า เต็มพรึบถนนปิดหมด
นะ เต็มพร้อมกับยื่นเงื่อนไขสามข้อนะ
ครับ อืม
อ่าปลดแอกเนี่ยยื่นสามข้อเลยก็คือว่าถ้าวุฒินะครับคว่ำร่าง
ครับ
ของรัฐบาล
อืม ครับ
เอ้ยโทษนะคว่ำร่างรัฐธรรมนูญนะ
อ่า
ไม่ยอมอย่างเด็ดขาด
ครับ
นะและพร้อมจะ เดินหน้า ปลุก
จะจะเข้าไปอ่า
มวลชน อ่าในการที่จะ
ยังบอกยังไม่ชัดว่าจะเข้าไปไม่เข้าไปแต่ว่ากองกำลังตำรวจเขาก็เตรียมความพร้อมอยู่หลายกองร้อยอยู่
คือ เรียกร้องเลยนะสามข้อที่บอกเนี่ยสวต้องให้ความร่วมมือกับสสนะให้ใช้กระบวนการรัฐสภาในการยกมือสนับสนุนมาตราสองห้าหกเปิดทางให้มีการตั้งสสรและก็ต้องปิดสวิตช์สวด้วย
ครับ อืม ครับ ครับ
นะสองให้แก้ไขรัฐธรรมนูญให้มีการเลือกตั้งสสรทั้งหมดปราศจากการแต่งตั้งเลยไม่เอาเลย
ครับ
นะสามเพื่อให้ประเทศไทยเข้าสู่การละเมิดไทยขอให้เปิดทางแก้รัฐธรรมนูญได้ทุกหมวด
ครับ
นะนี่คือหมายถึงว่า
อ่าอ่า
ตัวแทนของเอ่อ กลุ่มประชาชนปลดแอกซึ่งวันนี้ล้อมรัฐสภาไว้หมดแล้ว
ครับ คือบรรยากาศตอนนี้ก็คือว่าหลายพันคนนะนะตอนแรกนึกว่าจะมากันไม่มากแล้วก็ตามกำหนดการที่เขาแจ้งกับสื่อมวลชนว่าจะเลิกสองทุ่มเนี่ย
ครับ ครับ
นะมวลชนเนี่ยแต่ปรากฏว่าคนก็มากันเยอะนะและคาดว่าคงไม่เลิกสองทุ่มแน่นอน
ฮะ
นะอันนี้ปลุกเร้ากันเอ่อก็คงรอเลิกจนกว่าการแก้ไขเนี่ยมันได้ความชัดเจนว่าแก้หรือไม่แก้นะครับขณะที่ข้างหน้าเนี่ยปิดหมดแล้วเส้นทางหน้าสภาปิดหมดแล้วมีรถไฮปาร์คมาหนึ่งคัน
ครับ
นักเจ้าหน้าที่หรือว่าของฝ่ายรัฐสภาเองก็มีการเตรียมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มีการบุกเข้าไปเพราะว่าเคยเกิดบทเรียนเขาแล้วแต่ว่าในส่วนของ ทางออกว่าสสหรือว่านักข่าวหรือเจ้าหน้าที่อะไรเนี่ยถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินเนี่ยจะทำยังไงเขาก็เตรียมเรือไว้เตรียมเรือไว้หกลำ
คือตอนนี้ถ้าดูตามนี้คือว่า
ครับ
เอ่อม็อบเนี่ยดูเหมือนว่าเอ่อมีจำนวนเยอะอยู่นะก็เหมือนกับว่าล้อมรัฐสภาไว้ส่วนหนึ่งนะครับทางด้านหน้า
ครับ ครับ
ออกมายากอยู่
เอาไม่ได้เลยล่ะ
ออกได้ทางหลังทางเดียวคือมีเรือเพราะว่าเป็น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 แม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหม
เรือท่า ตรงนั้นเขาเรียกว่าท่าเรือเกียรติกายอ่าแล้วก็เขาเตรียมเรือไว้แล้วหกลำเบื้องต้นนะ
อ่าท่าเรือเกียรติกาย ครับ ฮะ
อ่าแล้วก็มีฮอมีอะไรอย่างนี้เพื่อป้องกันเหตุฉุกเฉินขึ้นมานะครับ
คือฟังดูทางม็อบแล้วเนี่ยนะคุณเอ่อไม้ระยองนะ
ครับผม
ภานุพงษ์จัดนอกเนี่ยให้สัมภาษณ์ไว้ระหว่างเดินทางเข้ามาบอกว่าถ้าถูกคว่ำเนี่ยก็จะชุมนุมยืดเยื้อทันทีเหมือนกัน
อืม ครับก็มีความน่าห่วงเหมือนกันเพราะว่าบรรยากาศในการประชุมวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยจนถึงล่าสุดเนี่ยนะครับ
นะ ครับ
คือเรียกได้ว่าเสียงเราฟังเสียงจากสวอย่างเดียวเพราะถือว่าสวเนี่ยเป็นตัวแปรในการจะรับจะทำให้รัฐธรรมนูญผ่านหรือเปล่าต้องมีแปดสิบสี่เสียงนะครับหนึ่งในสามปรากฏว่าเสียงที่ออกมาเนี่ยเกือบ
ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสวที่พูดวันนี้
ครับ
คือไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขทั้งหกญัตตินะฮะหกญัตติก็โดยอ้างเหตุผลว่าการแก้ไขเนี่ยมันอาจจะขัดต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่เคยมีเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ครับ
ในสมัยนั้นที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์นะครับ ได้มีการสสของพรรคเพื่อไทยได้มีการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญแล้ว
ครับ
ก็มีการยื่นในศาลรัฐธรรมนูญตีความศาลรัฐธรรมนูญเขาระบุตอนครั้งนั้นนะครับว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยโดยการตั้งสสรเนี่ยในปี
ครับ
สองห้าห้าศูนย์ ที่ที่ที่จะพยายาม ตั้งขึ้นมาเนี่ยในช่วงสอง รัฐบาลยิ่งลักษณ์ สองห้าห้าห้า เนี่ยเป็นการขัดต่อรัฐธรรมนูญเนื่องจากว่ารัฐธรรมนูญ สองห้าห้าศูนย์ เนี่ยผ่านการลงประชามติ
ครับ
ดังนั้นการแก้ไขเนี่ยก็ต้องมีการทำประชามติก่อนสวเนี่ยก็เลยยกข้ออ้างตรงนี้ครับเป็นหลักในการอภิปรายวันนี้ว่าถ้าจะมีการแก้ไขเนี่ยหรือจะ นำนับหนึ่งเนี่ย
ครับ
รับหลักการนับหนึ่งวันนี้ต้องประชามติก่อนก่อนที่จะมารับหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าตามรัฐธรรมนูญขั้นตอนเนี่ยคือว่ามันรับหลักการเสร็จแล้วแล้วก็ให้มีโมเดลสสรแล้วค่อยไปทำประชามติคือเอาขั้นตอน
ครับ ครับ
ตรงกลางน่ะมานำมานำหน้าก่อนเรียกว่าอาจจะเป็นยุทธศาสตร์ในการซื้อเวลาซึ่งสวส่วนใหญ่มีท่าทีอย่างนี้แล้วก็บอกว่าเออ คือไม่เห็นด้วยแหละคือถ้าให้โหวตเนี่ยก็ไม่ผ่าน อ่าเดี๋ยว
คือคืออย่างเงี้ย คือสวเนี่ยวันเนี้ยถ้าเราดูนะ
ครับ
เตรียมพร้อมมาเป็นอย่างดีนะ คนที่จะอภิปรายส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่เห็นด้วยที่จะให้มีการตั้งสสร
ครับ
คือเห็นด้วยบางประเด็นเท่านั้นเอง แต่ว่าจะให้ตั้งสสรขึ้นมา แล้วก็ยกทั้งร่างเนี่ยไม่เห็นด้วยอยู่แล้วอ่าที่สวเขาค้านตรงนี้ก็อาจจะยกเหตุสารพันปัญหาขึ้นมาว่าเดี๋ยวอาจจะเกรงว่าอาจจะเป็นสวสภาทาสบ้าง อาจจะบอกว่าสถานการณ์ณขณะนี้อาจจะยังไม่เหมาะสมอะไรต่างๆ
ครับ อืม
ซึ่งแล้วก็พยายามจะเสนอเหมือนกับว่าให้ทำประชามติก่อน
ครับ
นะก่อนที่จะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่ง
อ่า
ในช่วงท้ายของการอภิปรายเนี่ยก่อนสรุปเนี่ยทางฝั่งของ
คุณสมชายแสวงการ
คุณสมชายก็จะเสนอในลักษณะแบบนี้
อ่า
ใน
เสนอให้พักให้พักการโหวตวันนี้ก่อนบอกเอาไหมพักก่อนโหวตไว้แล้วมาหารือกันก่อน
ครับ
เพราะถ้าโหวตไปเนี่ยก็รู้กันอยู่ว่าสวเนี่ยคิดอย่างไรคือเข้าใจก็คือว่าเขาคงไม่รับร่างอะแหละ
อ่า
นะคือถ้าไม่รับร่างทุกอย่างก็ฟาวหมด
ครับ
นะตอนนี้ก็ ก็เสนออย่างนี้มา
ครับ
ทางขณะที่ทางรัฐบาลเนี่ยทางสสพรรคพลังประชารัฐก็เสนอ ให้มีการตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมาคือเรียกได้ว่าจะไม่มีการเดินหน้าถึงฝ่ายสวก็ดีหรือฝ่ายพรรคพลังประชารัฐจะยังไม่ให้มีการเดินหน้าโหวตในวันนี้
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นวันสุดท้ายของการปิดสมัยประชุมแล้ว เที่ยงคืนต้องรู้คำตอบนะครับว่า คือการโหวตเพราะงั้นมันเป็นการสมัยประชุมหน้าแล้วต้องปิดสมัยประชุมส่วนฝ่ายค้านตอนนี้ท่าทีก็ชัดเจนว่ายังไม่เห็นด้วย
ครับ
ถ้าไม่เห็นด้วยเนี่ยก็ต้องเดินหน้าโหวตนะโหวตในญัตติตอนนี้คือว่าให้มีการตั้งคณะกรรมาธิการก่อนไหมเพื่อมาศึกษารวมร่างกันดูอีกทีนึงครับถ้าใช้เสียงข้างมากของการโหวตเนี่ยก็
ครับ
เจ็ดร้อยห้าสิบใช่ไหม
ครับ
ก็หารสองไป ซึ่งแนวโน้มรัฐบาลก็อาจจะชนะในสภาใช่ไหมเพราะว่ารัฐบาลสสของพรรค รัฐบาลก็ดีบวกกับเสียงของสวเนี่ยก็อาจจะชนะถ้าเกิดมีการโหวตให้การเหมือนกับซื้อเวลาไปก่อนด้วยการตั้งคณะกรรมาธิการแต่ บรรยากาศนอกสภานี่สิอันตราย
ครับ
ผมดูแล้วนี่
คือผมดูนะเกมนี้ทั้งหมดเนี่ยนะเอาเรามาวิเคราะห์วิสถานการณ์เลยนะวันนี้คือว่าทางรัฐบาลจับมือกับสวแล้ววันนี้นะถ้าดูตามนี้คือตั้งกรรมาธิการขึ้นมานะเสนอแบบนี้เลยหนึ่งเดือนนะแล้วก็จะพิจารณาทั้งหก
ครับ
ญัตติ นะเพื่อให้เห็นว่ารับไม่รับหรืออะไรยังไงก็คือ
ครับ
หนึ่งเดือนเนี่ย เหมือนยืดออกไป
อืม
แต่ว่าทางฝ่ายค้านเอง ไม่เอาแน่นอนถ้าดูตามนี้คือฝ่ายค้านมองว่า
ครับ
การให้เหตุผลในการ ตั้งกรรมาธิการวิสามัญเนี่ย อาจจะไม่ได้เหตุผลที่เพียงพอ
อืม
นะเพราะว่าการที่จะอ้างว่ายังไม่ได้ศึกษา
ครับ ญัตติต่างๆอ่า
ยติต่างๆนะแล้วขอเวลาไปรวบรวมอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่มีไม่มีเหตุมีผลเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ได้มีการพูดคุยกันอยู่แล้วระหว่างการพูดคุยแล้วก็ดูเหมือนว่าการอภิปรายก็ได้มีการเตรียมเนื้อเตรียมตัวมาอย่างดี
อืม ครับ อ่า อภิปราย เข้มเอ่อเข้มข้นยิ่งกว่ารู้อีก
อ่า มันก็เหมือนว่าเป็นเกมที่จะลากและยืดเยื้อออกไป
ครับ
ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่า ข้างนอกก็เสนอมาอีกแนวหนึ่งนะก็ต้องเอาตามที่
ครับ
มีการเรียกร้องจากประชาชนฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะทำให้เกิดความรุนแรงก็มีอยู่เหมือนกันเพราะว่าจากนี้การเมืองก็จะรุนแรงขึ้นถ้าดูตามนี้เพราะว่าตกลงกันไม่ได้สภาเองก็ดูท่าทางสวแล้ว
ครับ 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 ครับ
ก็เหมือนจะไม่อยากโหวต
คือถ้าวันนี้ไม่สามารถโหวตได้หรือว่าไม่มีการตั้ง แนวโน้ม ในการแก้รัฐธรรมนูญมาตราสองห้าหกนำไปสู่การมีสสรเนี่ยซึ่งแต่ก่อนหน้านี้ทุกคนเข้าใจได้ว่า เฮ้ยมันจะเป็นทางออกใช่ไหมเพราะว่าสสรัฐบาลก็เสนอฝ่ายค้านก็เสนอเสนอเหมือนกันหมดสังคมก็เห็นว่าน่าจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญสังคมจำนวนไม่น้อยนะแต่ว่าถ้าวันนี้มันแก้ไม่ได้เนี่ย มันก็ถึงรัฐบาลเองเนี่ยพยายามบอกว่าไม่เกี่ยวนะเป็นเรื่องของท่าทีสววันนี้นายกท่านก็ไปที่เชียงรายเหมือนกับเขาพยายามไม่อยากให้สัมภาษณ์เรื่องนี้คือไปนู่นเลย
ครับ อืม ครับ
นะไปทำเรื่องป่าไฟป่า แต่ว่าถ้าเกิดว่าโหวตไม่ได้หรือว่ามีการคว่ำร่างขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่า คนก็จะไปตามที่รัฐบาลแล้วจะบอกว่าสวอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะเพราะว่าสวนี่คนที่ตั้งคือ
คือ
รัฐบาลคือคสช
คือ วันนี้เนี่ยคนที่เปลี่ยนจุดยืนนะ
ครับ
ก็คือว่ารัฐบาลนะเดิมรัฐบาลเนี่ยหนุนเลยบอกจะโหวตรับร่างของตัวเองนะก็คือว่าให้มีการตั้งสสรแล้วก็ ให้มีการ แก้รัฐธรรมนูญสองมาตราสอง สองห้าหกนะเพื่อเปิดประตูและนำไปสู่การตั้งสสร
ครับ
และก็ไม่แก้หมวดหนึ่งหมวดสองแต่มาวันนี้เนี่ยปรากฏว่าถอยไปตั้งรับคือไปเห็นด้วยกับสวนะครับแต่ว่า
อ่า อืม ครับ คนละรูปแบบแต่ว่าทิศทางเดียวกัน
ไอ้ ก็คือยื้อออกไปอีกหนึ่งเดือน
ครับ
ซึ่งแน่นอนว่างานเนี้ย ประเด็นสำคัญก็คือว่าถ้าพูดง่ายๆคือ เหมือนกับว่ารัฐบาลพยายามดึงดึงเวลาไป
ครับ
นะถ้าดึงอย่างเนี้ยเกมการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็จะดูรุนแรงและเร่งเร้ามากขึ้นนะเพราะว่าถ้าดูตามนี้ม็อบก็คงจะไม่ยอม
ครับ ครับ
แล้วก็ คือไม่ให้เห็นเลยว่า พลเอกประยุทธ์นะในฐานะที่ตั้งสวอย่างที่คุณชลิตว่าสักครู่เนี่ยก็เห็นเลยว่ารัฐบาลเองยังไม่เต็มใจที่จะแก้รัฐธรรมนูญคุณวิรัตพูดในฐานะ เอ่อเมื่อกี้เนี่ยประธานวิปบอกว่า
ครับ
พรรคพลังประชารัฐเองก็ได้ไปหาเสียงนะ
อืม
ว่าไม่มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ไม่ให้แก้ไขรัฐธรรมนูญ
อ๋อ อ้าววันนี้มาพูดตรงนี้แล้ว
คุณวิรัตพูดเลย
แต่
แต่เมื่อ
อ่า
พรรค รัฐบาลมีนโยบาย
ครับ อ่าอ่า
พรรคร่วมมีนโยบายให้แก้ไขก็เลยต้องมาดำเนินการตาม
ครับ ครับ
ที่ได้มีการเสนอร่างกันเข้ามา
อ่า
ฉะนั้นเนี่ยให้เห็นเลยว่าจุดลึกๆแล้ว พลังประชารัฐเองก็ไม่อยากแก้ไขนะ
ครับ
คุณวิรัตอ้างถึงคะแนนเสียงที่ได้รับด้วยนะว่า
อืม
ประมาณสิบกว่าล้าน
ครับ
นะไม่ให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยคุณวิรัตอธิบายอย่างนี้แล้วถึง ต้องพยายามตั้งกรรมาธิการขึ้นมาเพื่อรับหลักการก่อนศึกษาเพื่อรับหลักการก่อน
ครับ ครับ
ซึ่งตรงเนี้ยแน่นอนว่ามันมันเบี้ยวออกไปจากเดิมนะของรัฐบาลที่ต้องการจะให้รับร่างของตัวเอง
ที่ที่อ่า คือ รัฐบาลเป็นคนเสนอร่างของตัวเองเสนอโมเดลสสรนะ
ใช่ วิปรัฐบาลอะไรกันเดี๋ยว
อ่าเสนอมาเลย
อ่า
นะแล้วก็คนก็เข้าใจได้ว่ารัฐบาลเองด้วยซ้ำเนี่ยเป็นสนับสนุนเรื่องนี้เนื่องจากนโยบายรัฐบาลก็ข้อสิบสองบอกว่าสนับสนุนให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ
แล้วก่อนหน้านี้พลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าเอ้ยเราได้ พิจารณาแล้วก็ไปเตรียมการเรื่องประชามติสิเราเตรียมการอยู่คุณวิษณุเครืองามก็บอกว่าไอ้ขั้นตอนการร่างรัฐธรรมนูญน่ะคือพูดถึงไทม์ไลน์ต่างๆนะว่าถ้าเกิดว่ามันผ่านสภาวันนี้เนี่ยเดือนพยพฤศจิกายนก็อาจจะมีการกฎหมายประชามตินะหนึ่ง
ครับ
สอง สาม สี่อะไรเงี้ยคือพูดให้เข้าใจได้ว่ารัฐบาลเองก็สนับสนุน
ครับ
เรื่องกระบวนการแก้แต่วันนี้ฝ่ายค้านเองคุณสุทินคลังแสงก็บอกเหมือนกันนะครับว่าอันนี้มันเป็นการเล่นบทสองหน้าของนายกรัฐมนตรีหรือเปล่าเพราะท่านเองเนี่ยก็เป็นคนแต่งตั้งสว
ครับ อืม
ถ้าจะส่งสัญญาณสวเอาเลยรับร่างจะได้จบจบลดความอึมครึม
ครับ
มันก็จบแต่ว่าทำให้เกิดความอึมครึมนั่นแสดงว่า ท่านนายกเองเนี่ยอาจจะไม่ส่งสัญญาณการไม่ส่งสัญญาณก็คือว่าการไม่สนับสนุนให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ
นะครับทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าเอ๊ะรัฐบาลเองก็ตั้งคุณพีรพันธ์ใช่ไหมให้มีคณะกรรมการของรัฐสภาในการศึกษาเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญคณะกรรมการชุดคุณพีรพันธ์ก็สนับสนับสนุนนะครับว่าให้มีการแก้ไขมาตราสองห้าหกเพื่อเปิดทางให้มีสสร
ครับ ครับ
แล้วก็ คุณวิษณุหรือว่าพลเอกประยุทธ์เองก็บอกว่า อ่าถ้าคณะกรรมการมีมติอย่างไรเราก็เอาตามนั้น
ครับ
แต่วันนี้มันเหมือนกับว่าสิ่งที่ บทสุดท้ายเนี่ยที่กำลังจะเนี่ยถกกันเนี่ยมันจะไม่ใช่
คือดูแล้วเนี่ยนะถ้าถ้า สภาไม่เป็นที่คาดหวังนะ
ครับ
ไม่เป็นที่คาดหวังไม่สามารถแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ ไปข้างหน้าเลยเนี่ยมองไปข้างหน้าเลยคุณชลิต
อ่าครับ
ม็อบต้องลงสภาไอ้ลงลงลงเขาเรียกว่านอกสภา
อืม ลง อ่า
<laughs> ลงลงถนนนะสรุปง่ายๆว่าอย่างนั้น
คือใช่ ครับ
และก็ส่อจะเกิดความขัดแย้งกันค่อนข้างสูงแน่นอนเพราะถ้าดูตามนี้นะคือหนึ่งเนี่ย
คือ
พลเอกประยุทธ์ก็ และโดยรัฐบาลคือพลเอกประยุทธ์ก็ไม่ตั้งใจจะแก้ไขรัฐธรรมนูญตั้งแต่ต้นอยู่แล้วเพราะหนึ่ง
ครับ
ไม่ใช้รัฐบาลเข้ามาแก้ไขใช้วิปเข้ามาโดยที่รัฐบาลเองก็เหมือนกับว่าไม่ได้
อืม
ตั้งใจจะแก้ ในลักษณะที่เป็นสสรเพื่อยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับนะครับฉะนั้น
ครับ
เลยไม่ได้ส่งสัญญาณให้กับสว
ครับ
พยายามอ้างว่ากดดันสวไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างๆ
อืมสวเป็นอิสระอ่า
แต่ว่าทุกครั้ง
ครับ
ตั้งแต่ มีการ มีการประสานงานกันระหว่างสวกับ
ครับ อืม
รัฐบาลส่วนใหญ่ก็จะมีการประสานงานกัน
อืม
อาจจะคุยกันได้อะไรได้แต่ครั้งนี้เนี่ยสวซึ่งมาจากการแต่งตั้งของประธานคสชคือพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ครับ
ทุกคนก็มองว่าพลเอกประยุทธ์ยังสามารถขอความร่วมมือไปยังสวได้
อ่า
สวมีสองร้อยห้าสิบคนนะ
ครับอืม
ขอแปดสิบสี่คนเนี่ยทำไมพลเอกประยุทธ์ทำไม่ได้
อ่าก่อนถ้าจำกันได้ก่อนหน้านี้ที่ตอนตั้งสวใหม่ๆแล้วมีสภา
ครับ
คุณวิษณุเครืองามเคยเคยมาชี้แจงในวุฒิสภาเนี่ยมาพูดถึงบทบาทของสวก็บอกว่าเออสวเนี่ยถ้าเออ เรียกอะไรถ้าถ้าไม่ทำอะไรก็อย่ามาลาน้ำเพราะว่าเรือแป๊ะเนี่ยเดี๋ยวมันล่ม
ครับ
นะก็เหมือนกับว่าให้ช่วยสนับสนุนรัฐบาล
ครับ
นะมันคือจะสั่งจะส่งสัญญาณส่งซิกอะไรเนี่ยมันมันไม่ยาก
ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดบรรยากาศเกิดความอึมครึมเนี่ยวันนี้ไม่มีข้อสรุปหรือว่าตั้งไม่ได้
ครับ
ใช่ไหมถึงแม้ว่าโอเคจะเปิดสภาสมัยหน้านะครับในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยก็ยังมีร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของไอลออยู่ แต่ก็เห็นท่าทีว่าไม่สนับสนุนเนี่ยถ้ารัฐบาลไม่สนับสนุนสวไม่สนับสนุนเนี่ยผมว่ามันมีความอึมครึมและมันเกิดเสี่ยงต่อความรุนแรงในท้องถนน
คือ คือกลายคือกลายเป็นว่าเวลานี้รัฐบาลเนี่ยเหมือนกับว่าเอาละคุมสวไม่ได้ปล่อยให้เป็นอิสระอันนี้มันชัดเจนอยู่แล้วว่ารัฐบาลไม่ตั้งใจที่จะให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญถ้ารัฐบาลตั้งใจจะให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะรัฐบาล
เสี่ยง ครับ
ไป คุยกับสวได้เพื่อให้เดินหน้าไปได้แต่ว่าอันนี้ก็ให้เห็นว่าลุงตู่สู้เพื่ออยู่ต่องานนี้เอาผมฟันธงสรุปอย่างนี้นะเพราะว่าการที่ไม่
อืม ครับ อ่า อ่า ครับ
ไปประสานงานกับทางวุฒิสภาซึ่งตัวเองเนี่ยคุยได้
อืม ครับ
นะเพราะว่าหนึ่งตั้งมากับมือแต่คุยได้แลกเปลี่ยนได้และโน้มน้าวได้เอาแล้วกันนะ
ครับ
ก็คือว่า
อืม
ตัวพลเอกประยุทธ์หรือบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรสามารถโน้มน้าวสวได้เพื่อต้องการถ้า
ครับ ครับ
ถ้าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญนะแต่ว่าอันนี้เดินเกมแบบนี้คือยังไม่คิดแก้ไขรัฐธรรมนูญ
อืมแล้ว
แล้วถ้ายังไม่คิดแก้ไขรัฐธรรมนูญแน่นอนว่า ม็อบนะกลุ่มนักศึกษาก็ดีนะกลุ่มต่างๆดี
ครับ อืม
ก็อาจจะต้องใช้วิธีลงถนน
ครับ
เนี่ยผมสรุปไปอย่างนี้นะเพราะในสภาเนี่ย
ครับ
ไม่เป็นที่คาดหวังแล้วคุณชลิตนะเพราะว่า
อ่าอ่ามันเหมือนสภาจะเป็นทางออกแต่มันเป็นทางมันไม่ออกแล้วออกไม่ได้ทางตันแล้ว
ออกไม่ได้ฮะออกไม่ได้
อ๋อเออ
จึงมีผู้เสนอเหมือนกันนะอย่างคุณจตุพรพรหมพันธ์เนี่ยบอกว่า
ครับ อืม
อย่างนี้ต้องยุบสภาแล้วล่ะ
อ่า
อ่าอย่างนี้ต้องยุบสภา
ครับ
ถามว่า ยุบไปเพื่ออะไรยังไง
อ่า
อ่าคุณจตุพรบอกว่ามันมันเป็นทางตันถ้าเป็นอย่างนี้
ครับ
นะเพราะว่าถ้าไม่ถ้ามันเป็นจุด คือถ้าถ้าผ่านเฉพาะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยในขั้นตอนกรรมาธิการต้องเจอ อวิบากกรรมอีกเยอะ
ก็เจอม็อบตากดดันเนื้อหาต่างๆ
เจอเจอเยอะเลยคือมันอาจจะต้องถูกคือไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันแล้วนาทีนี้
อืม ครับ อ่าอ่า
ก็เรียกร้องยุบสภาดีกว่าแล้วสวก็ประกาศเจตนารมณ์ไม่โหวตเลือกนายก
ครับ
อย่างเงี้ย
เพราะว่าสวเขายังมีอำนาจในการโหวตอีกประมาณสามปีอยู่ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
อ่านะ
อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งนะที่เรามองว่าไปข้างหน้าว่า
ครับ
เหตุการณ์เนี่ย
อืม
ก็ค่อนข้างจะวิวัฒนาการไป
คือกรณีตึงเครียด <laughs> ตึงเครียด <laughs> นะก็ยังไม่รู้ว่าจะจะออกยังไงแต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวผมคิดว่าระหว่างที่เราพูดกันอยู่เนี่ยมันก็มีการถ่ายทอดสดเรื่องสภาอยู่
ครับ แต่ถ้าหลุดม็อบอะวันนี้นี่นี่นี่ดูตามนี้นะ
นะครับ อ่า อันนี้ที่
ม็อบเนี่ยนะ
ครับ
ลงแม่น้ำเจ้าพระยาเอาเรือไปด้วยนะ
อ่า เอาเรือไปตามประกบ
เอาเรือไปด้วยท่าเกียร์กายฮะ
อืม
เนี่ยครับ
อ๋อ
เนี่ยครับ
คืออารมณ์ไปถึงขนาดนั้นแล้ว
เนี่ยไปเลยแล้วม็อบไม่ใช่น้อยนะ
ครับ
เยอะนะ
นี่นี่นั่งเรือ
นั่งเรือเอา
เรือ
ลงไปชูเป็นสัญลักษณ์ของการเรียกร้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญอ่ะแล้วดีไม่ดีนะ
เรือนี้บรรจุคนได้สักยี่สิบคน อาอาจจะขึ้นท่าป่ะขึ้นท่า
ถ้าเจ้าหน้าที่ ถ้า ถ้าเจ้าหน้าที่ไปขวางไปอะไรเกิดเรือล่มเรืออะไรลำบากนะอันนี้ลำบากนะคุณจริต
อ่าครับ อ่า คือบรรยากาศข้างหน้าเนี่ยม็อบเขาปิดหมดแล้วแต่ว่า
ครับ
อ่าสสหรือว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถออกได้ทางทางเรือท่าเรือเกียรติกายแต่นี่ม็อบจะไปลงเรือเนี่ยเหมือนจะขึ้นท่าเหมือนกัน
ครับ นี่ครับ
ไร้วุฒิภาวะ
ใช่ไหมเหมือนจะไปไฮปาร์คทางน้ำแล้ว
อ่า อ่าเดี๋ยวเราเราฟังดูสักนิดหนึ่งดิคุณชลิต
ครับ
ปากมดลูกของเผด็จการคสชนะครับคสชโดยประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นผู้แต่งตั้ง สองร้อยห้าสิบ สวเข้ามา โดยสวทำหน้าที่ สนับสนุน
ครับ
ยกมือโหวตให้กับประยุทธ์จันทร์โอชา
อืม
อ่าอันนี้คือบรรยากาศลงเรือนะขณะลงเรือนะคุณชลิต
ลงเรือมืดแล้วนะเนี่ยมืดตอนนี้ค่ำแล้วด้วยมืด
นะ เนี่ยอันตรายนะเนี่ยไม่ใช่ง่ายนะเพราะว่าเพราะว่าเรือเล็กไงคุณชลิต
เออ คือถ้าเกิด อ่า
นะถ้าตำรวจจะไปใช้กำลังหรือจะไปผลักดันอะไรต่างๆเนี่ยอันตรายนะ
ครับ อันนี้เพิ่งเห็นเหมือนกันนะวิวัฒนาการ
อวิวัฒนาการของม็อบเนี่ยรุกเลย
เออ
มีการเตรียมการมาอย่างดีเหมือนกันม็อบนะ
ครับครับ
เอ่อต้องข้าง
ซึ่ง
ข้างหน้าก็มีการวันนี้ผูกโบนะ
อ่าแล้วก็เขาพ่นสีหมุด
เมื่อวานนี้เมื่อเมื่อ อ่าพ่นสีหมุดอ่าสติ๊กเกอร์หมุดอะไรต่างๆ
อะไรเงี้ยอ่า ครับ
ก็
อืม
ดูเหมือนว่า
คือ
ทางวุฒิก็ดีทางฝ่ายรัฐบาลก็ดีก็ยืนยันว่าไม่มีใครมากดดันไม่ฟังเสียงนอกสภา
ครับ อ่า
ที่ผ่านมาเนี่ยนะการเกิดเหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้นเพราะว่าไม่ฟังเสียงนอกสภา
ครับ
นี่คือประเด็นสำคัญนะก็คือว่ายังมองว่าสภาเป็นเสียงข้างนอกเป็นเสียงส่วนน้อย
อืม
ถ้าคิดอย่างเนี้ยโอกาสที่จะทำให้เกิดปัญหา
ครับ
ก็มีเหมือนกันคือ
คือรัฐบาลเล่นเกมที่แบบว่าคือคือคาดไม่ถึงเหมือนกันนะว่าจะจะใช้คือเขาคงประเมินว่าเขาเอาอยู่
ครับ
แต่ผมว่าลักษณะนี้มันจะเกิดการแบบม็อบจะตามไปเรื่อยๆทุกวันอ่ะใช่ไหมเพราะแบบโกรธแค้นแล้ว
ครับ
ว่าเอ้ยหลอกกันหรือเปล่าไหนให้ความหวังอะว่ามันจะเป็นทางออกเดี๋ยวมันจะไม่จบในที่การชุมนุมเนี่ยมันจะเป็นย่อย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 ตามไปทุกที่
ครับ ครับเขาก็ยกระดับขึ้นเรื่อยๆคุณชลิตวิธีการของม็อบก็แน่นอนแล้วม็อบนักศึกษาถ้าดูตามนี้นะ
นะ บรรยากาศ อืมบรรยากาศมันจะ ครับ
มีวิวัฒนาการการต่อสู้ไม่ธรรมดา
แต่นี่ก็มีทั้งนักศึกษาและตอนนี้เป็นประชาชนเสื้อแดงทั้งกลุ่มที่ไม่เอารัฐบาลทหารเผด็จการนี่ผมว่ามา
มันก็มาเยอะมารวมกันนะวันนี้ก็คือที่บอกนะใครที่
ทุก ทุกแนว ครับ
ถ้าเราได้ติดตามดูวันนี้เนี่ยดูดิคุณชลิตเนี่ย
ครับ อืม อ่าตอนนี้
เป็นเด็กๆนะ
อ่ามีทั้งเด็กๆด้วยแต่ลงเรือก็ยิ้มแย้มยิ้มแย้มอยู่
อ่ามีเป็นนักศึกษานะ ยิ้มแย้มแจ่มใสคือ
เรืออาจจะบรรทุกได้สักสิบยี่สิบคนแต่ว่าก็เป็นอาจจะเป็นสีสันแต่ว่าเวลามันถ้ามันโหวตไม่ได้ขึ้นมาหรือไม่รับร่างเนี่ยมันไม่ใช่สีสันแล้วนะ
ครับคือตอนนี้เนี่ยขณะที่เรากำลังพูดอยู่เนี่ยนะครับทาง
ครับ
ในสภาเองเนี่ยนะครับก็กำลัง พิจารณาโต้เถียงกันอยู่ว่าจะเอาอย่างไรอันนี้เราไปฟังกันสักนิดหนึ่งอีกนะครับเนี่ย
อ่ายังไม่จบตอนนี้ยังไม่จบ ตอนนี้คุณสมชายแสวงการพูดอยู่
ครับ
ท่านประธาน พีรพันธ์ท่านรองประธานไพบูลย์ท่านรองประธานสุทินที่เหลือเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งสิ้น ท่านจะปิด บอกว่าท่านศึกษาละเอียดแล้วปิดบทนี้ว่าให้สมาชิกวุฒิสภารับไปเถอะ เพราะเขาทำมาเสร็จแล้ว ถ้า เป็นกฎหมายปกติผมจะไม่ว่าเลยครับ สภาไทยพิจารณารัฐธรรมนูญแบบนั้นสิครับ ให้แก้กฎหมายรัฐธรรมนูญในวันหน้าให้สภาผู้แทนราษฎร พิจารณารัฐธรรมนูญผ่านวาระเกินกึ่งหนึ่ง แล้วส่งให้วุฒิสภาพิจารณา อีกขั้นตอนหนึ่งในการกลั่นกรองเป็นด้วยมติเกินกึ่งหนึ่ง ผมจะไม่เถียงท่านในเรื่องรายงานฉบับนี้เลย เป็นรายงานของท่านฝ่ายเดียว
ครับนั่นเป็นเสียงของคุณสมชายแสวงการนะที่พยายามหาเหตุผลมาอธิบายเพื่อจะให้มีการตั้งกรรมาธิการ
ครับ อืม
ศึกษาก่อนรับหลักการ
ครับ
ซึ่งแน่นอนแล้วครับว่าปกติเนี่ยคือคุณสมชายจะคือจริงๆเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องตั้ง กรรมาธิการศึกษารับหลักการนะคุณชลิตเพราะอะไรเพราะว่า
อ่า ครับเพราะมันรู้กันหมดแล้ว
เพราะว่ารู้กันหมดแล้วแล้วแค่รับหลักการว่าจะมีการแก้ไขมาตราสองห้าหก
เออ คือ ครับ
เพื่อตั้งสสร
อ่า
จากนั้นก็ไปตั้งกรรมาธิการอีกถ้ารับหลักการเสร็จมีวาระหนึ่งวาระสองมีการแปรยติมันมีทำอะไรอีกเยอะแยะ
ครับ ใช่ ใช่
มันไม่แค่บอกว่า
คือ
รับหลักการหรือไม่ เพื่อตั้งสองห้าหกแล้วไปตั้ง เพื่อให้มีสสรแค่นี้รับหลักการแค่นี้จากนั้นก็ไปแปรยติสิว่าตั้งสสรจะเป็นยังไงมันจะต้องใช้เวลาอะไรศึกษากันเยอะแยะ
ครับ ผมว่าเขาเขารัฐเขาพยายามเก็บทุกเม็ดนะนะหมายถึงว่าเก็บในระยะเวลาในการอยู่
ครับ ครับ
นะถ้าถ้าตั้งสสรได้สมมุติว่าวันนี้ผ่านนะเกิดผ่านนะจริงๆก็อยู่ยาวนะเพราะว่าขั้นตอนการร่างรัฐธรรมนูญกว่าจะผ่านประชามติสองรอบสุดท้ายเนี่ย ก็เกือบสองปี
ครับ
อันนี้ถ้าเกิดจะตั้งคณะกรรมาธิการศึกษาอีกก็อาจจะแบบว่ายืดได้อีกสามเดือนหรือว่ามีการพลิกประเด็น
คือมัน
อีกนะคือเขาพยายามใช้เทคนิคอะในการ
คือจริงๆนะ
เอ่อ
ร่างรัฐบาลที่ทำเนี่ยนะ สองห้าหก ตั้งสสรนะแล้วก็ ไม่แก้หมวดหนึ่งหมวดสองเนี่ย
ครับ
อันเนี้ยก็ประวิงเวลาของการอยู่ของรัฐบาลได้ต่อไป
อ่า
เพราะว่ามันยังอีกหลายขั้นตอนที่จะต้องไปต่อสู้เรื่องระยะเวลากันนะไม่ต้องไปเถียงกันอีกในรายละเอียด
ใช่ ครับ
ฉะนั้นเนี่ยแค่รับหลักการแค่นี้ม็อบเองก็ไม่พอใจอยู่แล้วเพราะม็อบต้องการให้ปิดสวิตช์สวแต่วันนี้ดูเหมือนว่าสวเนี่ยยืนจุดแข็งไปเลยจะไม่รับร่าง
อืม ไม่
แก้ไขสองห้าหกเพื่อตั้งสสรนะนี่ไม่เกี่ยวกับปิดสวิตช์ตัวเองนะ
เขาบอก ไม่ไม่ไม่ได้ปิดสวิตช์สวเขาเรียกปิดเขาเรียกปิดสวิตช์รัฐธรรมนูญปิดสวิตช์การแก้รัฐธรรมนูญ
อ่าไม่ได้เกี่ยวเลย ปิดสวิตช์รัฐธรรมนูญแทนเลย คือพยายามจะสู้เพื่อให้คนลืม
อ่า
มาตราสองเจ็ดสองคือปิดสวิตช์สว
ครับอืม
ทั้งๆที่เป้าหมายคือทุกคนจะพุ่งไปที่สองเจ็ดสองเหมือนกัน
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยสวเนี่ย
อ่ะ
ยืนขึ้นมาแข็งแรงเลย นะวันนี้นะ
อืม ครับ
เหมือนกับว่าไม่ยอม
อืม
คือผมว่ายังไงสวงานนี้ ยืนแข็งอยู่ถ้าโหวตปุ๊บ เอาตามร่างของ ฝ่ายรัฐบาล
ครับ
สวก็ยังได้อยู่ดีเพราะตัวเองไม่กระทบเลย
คือจริงๆ จริงๆร่างของรัฐบาลกับร่างฝ่ายค้านเนี่ยมันต่างกันไม่มากแต่ว่าร่างรัฐบาลเนี่ยเขายัง ยึดโยงสุดท้ายให้รัฐสภาเป็นคนเลือก
ครับ
เป็นคนเลือกอ่าสสรฝ่ายอะไรนิสิตของฝ่ายนักวิชาการคือรัฐสภาเนี่ยรัฐบาลเองก็คุมเสียงข้างมากอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าพูดถึงเนี่ยโอกาสที่จะ ได้เสียงจากสสรนะเป็นเสียงส่วนใหญ่นะแต่แบบดูเมื่อเทียบกับเสียงของฝ่ายค้านที่มาจากการเลือกตั้งทั้งหมดสองร้อยคนเนี่ย
ครับ
รัฐบาลยังมีแต้มที่จะ ได้สสร
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าวันนี้สวนะ
ครับ
ซึ่งแน่นอนว่าแนบแน่นสัมพันธ์กับรัฐบาลเองไม่อยากให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ไม่ต้องไปพูดถึงประเด็นว่าจะปิดสวิตช์สวแค่เปิดประตูสวยังไม่ให้เปิดประตูเลย
อ่าอ่า
นะถ้าดูตามหลักการในวันนี้นะไม่อยากให้เปิดประตูด้วยซ้ำเพราะว่าการอธิบายของแต่ละคนเนี่ยไม่เอา
ครับ ครับ
ให้แก้บางประเด็นบางมาตราไป
ครับ
แต่ว่าไม่ให้เปิดประตู
อืม
ฉะนั้นเนี่ย ก็แน่นอนแล้วครับว่า
ไม่จริงๆเขาให้เปิดประตูผมว่านะเขาให้เปิดประตูแต่เขาเอาประตูมาอีกหนึ่งบานก่อนที่จะเปิดประตูบานใหญ่เขาก็ <laughs> จะมา
คือตีให้มั่วไปก่อน ทำกลายทำไปทำมาประเด็นที่จะปิดสวิตช์สวเลิกพูดกัน
อ่า
ไปต้องเปิดประตูใหญ่แทน
ครับ
มีสตรหรือไม่มีสตรให้ไม่ให้นี่เบี่ยงประเด็นไปอย่างนี้เลย
อืม ครับ
นี่คือเกมที่
ก็เลยแก้เกม
อาจจะทำให้ บรรยากาศในสภากลับร้อนแรง ยิ่งขึ้นต่อไปนะอันนี้ก็ต้องติดตามนะครับว่าสถานการณ์ที่สุดแล้วจะลงเอยอย่างไรแต่ว่าเรื่องรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญนะก็จะกลับมาเป็นประเด็นร้อน
ครับ ครับ
ทางการเมืองที่ทุกคนจะต้องเกาะติดสถานการณ์นะ
ครับ ครับ
ว่าการเมืองจากนี้ไปจะร้อนแรงอยู่ที่ตรงประเด็น
อืม
ร่างรัฐธรรมนูญว่าจะมีการแก้ไขได้หรือไม่อย่างไรนะครับอ่ะสำหรับวันนี้เวลาก็หมดนะครับก่อนจากกัน
ครับผม ครับอ่ะ อ่ะ ครับ
นะครับก็ขอฝากข่าวประชาสัมพันธ์ สำหรับลูกค้าธอสนะครับ ถ้าผ่อนดีมีเฮนะครับชำระกู้ผ่านแอป จี เอช Bank On ติดต่อกันสี่เดือนนะระหว่างกันยาถึงธันวาหกสามนะครับกลุ่มที่หนึ่งรับ หนึ่งพัน บาทวงเงินกู้ไม่เกินหนึ่งล้านบาทกลุ่มที่สองรับ cashback นะครับ ห้าร้อยบาทสำหรับลูกค้า หนึ่งแสน รายแรกนะครับรายละเอียดสามารถคลิกได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช แบงค์ นะครับ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับแล้วก็ จี เอช Bank แอปเดียวนะครับครบรวมทุกบริการของธอสไว้ในมือคุณให้คุณทำธุรกรรมทางการเงินสะดวกรวดเร็วปลอดภัย ช่องทางการดาวน์โหลดนะครับ Google Play App Store สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้าพัน นะครับสำหรับโครงการดีๆของ ธนาคารธอสซึ่งเป็นธนาคาร เพื่อให้คนไทยได้มีบ้านเป็นที่อยู่อาศัยนะครับสำหรับวันนี้ Big Talk Big Story ต้องลาไปก่อนครับพบกับเราได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารบ้านของคนไทย
เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story